มีอะไรบ้างครับ
ท่านผู้ชมผมต่อด้วยเรื่องของหมอบุญนิดหนึ่งเพราะว่าหลายคนอาจจะอยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ครับ อืม
วันนี้ทางผู้ช่วยผบตรนะครับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ บอกนะครับว่า หมอบุญเนี่ยนะเดินทางออกจากไทยไปที่จีนตั้งแต่เดือนกันยายน ตอนนี้ต้องตรวจสอบแหล่งที่อยู่ให้ชัดเจนก่อนแต่เชื่อว่ามีการเตรียมการล่วงหน้า พอรู้แล้วเนี่ยนะฮะก็จะต้องระหว่างนี้นะครับกองการต่างประเทศอยู่ระหว่างการจัดทำหมายแดงแล้วก็ประสานไปที่ตำรวจสากลเพื่อให้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาประเทศไหนมีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนก็สามารถดำเนินการได้ทันทีถ้าเป็นประเทศจีนจีนเนี่ยมีสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับไทยอยู่นะฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาทั้งสองประเทศนี้ก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี ส่วน คดีนี้เนี่ยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกนะครับว่า ถ้าหากว่าเข้าไปคือจำนวนเงินเนี่ยมันเยอะ เป็นการฉ้อโกง หลอกให้ลงทุนฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ว่าจะต้องออกหมายจับเพิ่ม เนี่ยนะฮะรวมถึงจะมีการตรวจสอบด้วยนะครับว่าความจริงคดีของหมอบุญเนี่ยเริ่มปรากฏการร้องหรือว่าแจ้งความเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่
เออแล้วทำไมมันไม่คืบหน้า
อืม
จนกระทั่งตั้งแต่พฤษภาคมปีหกเจ็ดนะปีนี้ปรากฏว่าผู้เสียหายเยอะขึ้นเยอะมากขึ้น ก็เลยทางรองผบชน นะฮะ ทางรองผบชน เอ่อพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ก็เลยสั่งให้ตรวจสอบว่าเอ้ยเขาร้องตั้งแต่ปีหกหกตอนนั้นทำไมมันไม่คืบเลย
อืม
พอมาพฤษภาเจ็ดเจ็ดเป็นต้นมาโอ้โห ผู้ร้องเรียนเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็หนึ่งในผู้ร้องเรียนวันนี้นะครับ ชื่อคุณแววอันนี้นามสมมุติอายุแปดสิบหกนะฮะ ท่านผู้ชมฮะคุณแววคุณยายแววเนี่ย เป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันกับหมอบุญนะ นะเป็นเพื่อนที่เรียนแพทย์รุ่นเดียวกันกับหมอบุญ คุณยายแววเนี่ยบอกว่าความที่เป็นเพื่อน แล้วก็ ตัวคุณยายแววกับสามีเนี่ยเคยลงทุนเป็นหุ้นส่วนในการก่อตั้งโรงพยาบาลธนบุรีเมื่อหลายสิบปีก่อนหลังจากนั้นทีมงานของหมอบุญก็มาชักชวนให้ร่วมลงทุน คุณยายแววก็ลงทุนไปนะฮะ คุณยายแววลงทุนไปสิบเจ็ดล้านเป็นเงินเก็บ แทบจะทั้งชีวิต
เริ่มต้น
อืม
ลูกชายลงไปอีกแปดล้าน
โอ้โห
แล้วก็ยังมีของเพื่อนอีกประมาณแปดล้าน
ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นหุ้นโรงพยาบาลนะ
เรียบร้อยหมดเลย
ไม่ใช่อันนี้นะคะไม่ใช่เงิน
อ่ะลองฟังดูนะฮะ
แต่เงินเงินอันนี้ทีหลังที่ลูก
ที่ผ่านมาเรามองหมอบุญเป็นคนยังไงบ้างคะ
ก็มองว่าเขาเป็นคนดีค่ะ กับเพื่อนฝูงเขาก็ดีนะคะก็คิดว่าเขาเป็นคนดี แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขานี่ยังไงนะ อาจจะเป็นคนที่ ไม่รู้สิพูดไม่ถูก
แล้วตอนนี้คิดไหมคะว่าตัวเองโดนหลอกแล้ว
ตอนนี้ก็ คือในใจจริงจากที่ว่าความเป็นเพื่อนแล้วเขาก็ที่จริงเขาก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดีนะก็คิดว่าเออเขาก็ ไม่น่าจะทำอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะเพราะอาจจะไปทำตัวยังไงให้มัน มีการเสียหายมากมายอะไรมั้ง
ยังมีหวังว่าจะได้
แต่โดยจริงแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาก็ไม่อยากไม่ตั้งใจว่าจะโกงเพื่อนฝูง
อืม
นะแต่ว่า ตอนนี้เขาก็ยัง มันยังมีปัญหาเพราะว่าเหตุที่เขามีอะไรผิดพลาดอะไรแล้วก็เลยเป็นข่าวมาเนี่ย
ใครพูดคะว่าไม่ได้ตั้งใจจะโกงเพื่อนฝูง
แล้วมันก็เลย ไม่อันนั้นมันอยู่ในไลน์ที่เพื่อนเขาส่งมาให้
คือเพื่อนบอกว่าหมอบุญบอกอย่างนี้เหรอคะ
บอกเขาบอกมีข่าวแจ้งมาว่า คืออันนี้อ่านจากในไลน์ของกลุ่มของเพื่อน
ค่ะ
ก็บอกว่า ไม่ ไม่ได้คุยหรอกค่ะ คือคุยนะไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยเป็นเป็นปีก็ได้ปีหนึ่งครั้งนึงก็ยังไม่ได้เพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
ในกลุ่มไลน์นั้นบอกว่าอะไรอีกคะไม่ได้ตั้งใจจะโกงเพราะมี
อันนี้มันเป็นไลน์ของกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ที่ว่าพอดีไปถามเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขาสนิทกับ
ค่ะ
ก็ถามเขาบอกเออเขาคนนั้นเขากว้างขวางก็ถามเขาเพื่อนผู้หญิงนะคะ ว่าเออเขารู้ไหมเรื่องอันเนี้ยอะไรเนี่ย แต่เขาบอกว่าเออเขาก็รู้จักกับภรรยาหมอบุญ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็บอกบอกเออเราช่วยช่วยบอกให้ทีได้ไหมว่าให้เขาคืนเงินเรา นะแล้วตอนหลังเขาก็บอกว่าเออ เขาบอกเขาถามแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ภรรยาหมอบุญเขาบอกเขาไม่รู้เรื่อง
ที่ผ่านมาเรามองหมอบุญเป็น
อืม
คุณยายนี่
ก็มองว่า
อายุเท่ากับคุณหมอเลยนะเท่ากับหมอบุญเลย
เขาบอกว่าไม่ได้
ใช่
แปดสิบหกท่านผู้ชมฮะ
นะที่นั้นเขาบอกว่า
เพื่อนกัน
เพื่อนกันแล้วก็เมื่อหลายสิบปีก่อนคุณยายบอกว่า
เนี่ย
ก็เคยลงทุนเป็นหุ้นส่วน
เรื่องโครงการนี้ไม่ทราบ
ในการก่อตั้งโรงพยาบาลในเครือธนบุรีมาแล้ว
ใช่
นะเคยลงทุนร่วมกันมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับแต่พอมาโดนชักชวนตอนนี้ก็เลยไม่สงสัยไง ไม่สงสัยว่ามันจะมีปัญหาแบบนี้อีก
อืมอืม
นะก็ร่วมลงทุนไปสิบเจ็ดล้านลูกชายอีกแปดเพื่อนๆอีกคนละโอ้โห เจ็ดแปด ล้านท่านผู้ชมว่ากลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มของคุณยายเนี่ยเป็นกลุ่มต่างหากกับสองร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะ อันนี้มีอีกประมาณยี่สิบคน
กลุ่มนี้เหรอ
เออกลุ่มนี้อีกยี่สิบคน
อันนี้อันใหม่เลยใช่ไหม
ใช่เฉพาะกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มเนี้ย ประมาณ สองพัน ล้านมูลค่าความเสียหาย
โอ้
อันนั้น เจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหม
นี่อีกสองพัน
สองพัน
เกือบหมื่นนะ
เกือบหมื่นแล้วฮะ ก็อย่างที่คุณกระทรวงบอกอะดีไม่ดีคดีนี้อาจจะเป็นแบบถึงหลัก สองหมื่น ล้าน
อืมอืม
ถึงหลัก สองหมื่น ล้านโอ้โหแบบ สงสารเลยไม่รู้จะสงสารยังไงนะฮะแล้วก็ เออ หมอบุญก็ ตามข่าวก็คือไปฮ่องกงแล้วก็ไปที่จีน ทีนี้ตำรวจก็ได้ เร่งประสานนะตำรวจสากลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ออกหมายแดง หมอบุญคิดว่าจะรอดไหมฮะ หมอบุญไปดูตัวอย่างใครมาหรือเปล่าว่าเออเขาก็หนีแล้วเขาก็รอดนะ นะ บางคนก็รอดมาเป็นสิบปีใช่ไหม
ใช่
บางคนก็เออบางคนก็เห็นทำผิดคดีหนึ่งหนึ่งสองมันก็ไปอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้
อืม
มันยังเล่นโซเชียลอยู่เลยใช่ไหม
อืม
บางคนโอ้ยเท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่ปีหกสิบน่ะ บางคนสิบเจ็ดปีอ่ะเออใช่ มีอยู่คนหนึ่งสิบเจ็ดปีอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เห็นถูกจับอะไรเลยหมอบุญหมอบุญคิดว่าจะรอดไหม เออคุณคิดว่าคุณจะรอดไหม นะ ถ้าคุณคุณ คุณบอกว่าไม่คิดไม่คิดไม่รู้อ่ะหนีอ่ะ
อืม
หนีเพราะเตรียมทุกอย่างไว้แล้วนี่บ้านเบิร์นก็โอนใช่ไหมฮะเปลี่ยนชื่อหมดแล้วคือพูดง่ายๆตอนนี้หนีไปพร้อมเงินเนี่ย
อืม อืม ใช่
หนีไปพร้อมเงินและจะใช้ชีวิตอยู่ ในประเทศต่างๆนะตอนนี้เขารู้ว่า เขารู้ว่าอยู่จีนเดี๋ยวตอนนี้อาจจะไม่อยู่จีนแล้วก็ได้
อืมอืมอืม
ถูกไหม อาจจะไม่อยู่จีนแล้วก็ได้อาจจะไปอยู่ประเทศอื่นแล้วก็ได้มีเงินเนี่ย
อ่า
แล้วอายุแปดสิบหกแล้วเดี๋ยวจะหนีจนตายเลยก็ไม่ครบสิบเจ็ดปีหรอก แต่เอาเป็นว่าในช่วงชีวิตที่เหลือไม่รู้จะตายปีไหนก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่ขอตายในคุกอ่ะ
อืมอืม
มาทรงนี้แล้วนะผมดูนะมาทรงนี้แล้วนะ และท่านผู้ชมดูนะถ้าคดีนี้นะ ตำรวจนะภายใต้การนำของท่านผบตรซึ่งท่านต้องจับถูกแล้วฮะ ถ้าเกิดจับได้นะมันจะบ่งชี้แล้วโอ้โห แม่ตำรวจถ้าจะเอาเข้าจริงๆนะ
ก็ทำได้
ก็ทำได้ ใช่ไหมฮะ มันจะทำให้คนที่ติดตามข่าวเนี่ยย้อนคิดอะไรได้หลายอย่างเออพวกคุณก็เก่งนะตำรวจเนอะเออ
อืมอืม
เออคือ เออตามจับจนได้ไม่ว่าจะหนีไปประเทศไหนนะ
อืม
เออ
แต่ แต่หมอบุญเนี่ยถ้าดูข่าวอยู่เนี่ยคือกลับมาแล้วใช้เงินเขานะฮะคือประเด็นเดียวเลยเนี่ยนะคุณต้องสงสารคนที่เขาเป็นเพื่อนคุณ
อืม
จะเป็นเพื่อนเป็นคนที่ไว้ใจคุณ
อืม
นะเป็น เป็นเพื่อนคุณอยู่หลายคนน่ะเพื่อนร่วมเรียนก็อย่างคุณยายคนนั้นก็เพื่อนร่วมเรียนกันด้วยกันมาคุณต้องสงสารคนเหล่านี้นะ
อืม อืม
ที่เขาเอาเงินมาลงเนี่ยสิบยี่สิบล้านร้อยล้านพันล้านเนี่ยเงินไม่ใช่ของตัวเองคืนเข้าไปซะ
อืม
แล้วโทษเนี่ยมันได้รับอยู่แล้วฮะแต่ว่าหนักมันก็จะเป็นเบาเพราะเงินคืนเขาไป
ใช่ใช่เป็นเบาเลยแหละ
เออเป็นเบาเลย แก่ป่านนี้แล้วเนี่ยนะเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีจะอยู่ไปพร้อมกับบาปกรรมที่ติดตัวไปจนตายเลยฮะ
เป็นเบาแน่ คุยเรื่องบาปกรรมกับคนที่หนีคดีเนี่ยมันไม่ใช่คุยกันรู้เรื่องมันนะ จริงๆนะคุยเรื่องบาปกรรมเนี่ยนะ
เออ
เออ สงสารเนี่ย ต้องย้อนกลับไปเนี่ยมองเพื่อนๆร่วมรุ่นเราอะมองคุณยายเนี่ยมองคนอื่นอีกนะใช่ไหม
เออ ใช่
เออไอ้นี่ก็เคยลงทุนด้วยร่วมกันมานะในการก่อตั้งโรงพยาบาลในเครือธนบุรีนะใช่ไหมฮะ
อืม
และตอนนี้ถ้าเกิดกลับมาตอนนี้ก็แสดงว่าคุณหมอเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะโกงจริง
อ่า
คือลงทุนแล้วมันพลาดไปจริงๆ จะลงทุนบ้านพักคนชราหรืออะไรก็ตามแต่มันพลาดแล้วจริงๆเออผมก็
เออ
วูบหนึ่งผมก็คิดจะหนีแต่ผมไม่หนีแล้ว
อืม
ก็กลับมา เงินทองกลับมาได้เท่าไหร่ก็หารแบ่งกันไปเท่านั้น
ใช่
แล้วตัวเองก็ไปใช่ไหมฮะ รับโทษก็จะเบาลงอ่ะ
เบาลงเยอะ
จะเบาลงนะฮะ
อืม
นี่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ